สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสำหรับเคล็ดลับการดูแลเฟิร์นที่เราปลูกไว้ในกระถางแบบนี้นะคะนู่นอีกต้นหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าเฟิร์นใบมะขามนะเนี่ยค่ะ งามมากๆเลยนะคะนี่ เดี๋ยวมาดูเคล็ดลับที่ดาวจะมาบอกวันนี้กันเลยค่ะ และตัวช่วยของดาวนะคะก็คือฮอร์โมนตัวนี้นะคะเดี๋ยวดาวจะทำให้ดูเลยอันนี้เป็นนมนะคะนมจืดที่เรามีอยู่ในตู้ค่ะดาวใส่ไปเลยเนี่ยมันเหลืออยู่ประมาณค่อนๆประมาณนี้เลยนะคะเพิ่งใช้ไปนิดเดียวส่วนมากดาวก็เอามาใช้เกี่ยวกับต้นไม้นี่แหละค่ะ เทให้หมดเลย เสร็จแล้ว จริงๆเราน่าจะตีไข่ก่อนเนาะ <laughs> ดันเทนมก่อนความคิดสับสน อ่ะนะ ไข่ค่ะ ใส่ลงไปเลยเปลือกเดี๋ยวเราเอาไปใส่ต้นไม้ต่อค่ะความจริงเราน่าจะตีไข่ก่อนอย่างที่เราว่าเนาะ เสร็จแล้วนะคะนมเปรี้ยวค่ะยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ1ขวดไข่1ใบนะคะนมเปรี้ยว1ขวดใส่ลงไปเราใส่ขวดนึงเลย ตัวนี้จะเป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ค่ะเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้หลายวันได้นะคะแค่นี้เองค่ะเดี๋ยวเราใส่ขวดก่อนนะคะ เมื่อเราหาขวดใส่ได้เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ทีนี้เราก็จะเขย่า เพื่อที่จะเป็นการ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเข้ากันค่ะเขย่าแบบนี้นะคะ ไม่ตีไข่ก็ไม่เป็นไรนะคะแบบนี้ เขาก็ละเอียดเลยค่ะ เขย่าเขย่าแรงๆเลย เรียบร้อยแล้วค่ะพอได้แบบนี้นะคะเราคลายฝา เพื่อที่ให้อากาศสามารถเข้าได้แบบนี้จะได้ไม่ระเบิดนะคะและวางทิ้งไว้ที่ร่มๆในบ้านเราค่ะ3วันก็ใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากที่ดาวหมักไว้ครบ3วันแล้วนะคะแล้วก็เวลาทุกวันเนี่ยท่านผู้ชมอย่าลืมนะเขย่าเขย่าให้เขาทุกวันด้วยนะคะและก่อนใช้ก็เขย่าเขย่าแบบนี้ด้วยค่ะอันนี้ดาวก็จะใช้แล้วนะคะ น้ำในกระมังนะคะก็มีประมาณสัก10น่าจะ10ลิตรได้ละ เรากะเอานะคะเราก็จะใส่ตัวนี้ ที่เราหมักไว้แล้วอันนี้เป็นฮอร์โมนนมไข่นะคะเราตั้งชื่อไว้อย่างนั้นใส่ไปเลยค่ะ1ช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะล้นๆนิดนึงได้ ใส่ไปแบบนี้นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ1ฝา นี่นะคะใส่ลงไปเลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ดาวใช้ด้วยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ดาวมีดาวก็ใส่ค่ะ ตัวนี้อุ้ยดาวใส่2ช้อนโต๊ะนะคะ เต็มๆค่ะ แบบนี้ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเฟิร์นค่ะ ใส่ลงไปเลย แช่ลงไปแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะแช่ไว้อยู่ที่ประมาณนะ5นาทีค่ะ เพื่อที่จะให้ จะให้ดูห่างๆหน่อย เพื่อที่จะให้กาบมะพร้าวนะที่ว่าเนี่ยเขาอุ้มน้ำได้อย่างเต็มที่ค่ะ ก็คือแช่ทิ้งไว้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เราแช่ทิ้งไว้ประมาณ 5-6 นาทีแล้วนะคะ นี่ก็จะเห็นว่าชุ่มน้ำเลยค่ะ วิธีนี้เนี่ยเราไม่ต้องรดเป็นอาทิตย์เลยนะคะ เรียบร้อย ก็เอาตัวอื่นใส่ต่อค่ะ นี่ค่ะ แช่ทิ้งไว้เลยค่ะ และวิธีนี้นะคะก็ยังแช่พวกเดฟได้ด้วยนะคะดาวก็รดเดฟไปเลย แช่ทิ้งไว้เลยค่ะ 5-10 นาทีนะคะ ส่วนน้ำที่เหลือเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะเอาไปรดน้ำต้นไม้ได้ต่อค่ะ นี่นะคะหลังจากเสร็จแล้วชุ่มชื่นมากๆเลย วิธีนี้เนี่ยเราทำอยู่ที่เดือนละประมาณ2ครั้งก็พอค่ะ วันอื่นก็น้ำสายยางนะคะลดเขาก็จะได้เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือวิธีที่เราบอกไปเนี่ยสามารถที่จะเอามาใช้ฉีดได้เหมือนกันค่ะ อัตราการใช้นะก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ5 ลิตรค่ะสำหรับการฉีดนะคะ นี่ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดู ไปลองทำตามกันดูนะคะ เพราะว่าวิธีนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้กับพวกเดฟต่างๆ ไม้ห้อยต่างๆได้ด้วยค่ะ จะให้ดูไม้ห้อยนะ นี่ตัวนี้ก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ